โอเคครับ สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับผมแม่สวัสดีกลับมาแล้ว เอ๊ะเฮล ครับก็ช่วงนี้อาจจะไม่ว่างนะอาจจะอัพคลิปไม่ ไม่เยอะเท่าไหร่นะ นะครับแล้ววันนี้มาเล่น Roblox กันดีกว่าในเอ่อ ชื่อเกมชื่อแบบว่า Mall Tycoon นะครับผมเกมแนว tycoon นั่นเองครับผมมา จ่ายศูนย์บาท ได้พื้นแล้วครับผมพื้นเราได้ตังค์ครับโอ้โหสุดยอด เดี๋ยวไป รอ เรามีรายได้ก่อนนะครับผมโอ้เราดูฝั่งนู้นนะครับอือพระเจ้า โห เกินไป อ่ะสิบห้าบาทละมาต่อครับ วันนี้เราจะมาบริหาร เป็น ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับผมนะ ใน Roblox <laughs> ส่วนไม่เลือกงานไม่ยากจน เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อนะครับ ฝั่งเอ่อ simulator ฝั่ง นู่นนะครับที่ผมอัพคลิป part แรกอะ part สองยังไม่มา ตอนนั้นมีปัญหา ขโมยตังค์ได้ป่าวะ โอ้ขโมยตังค์ไม่ได้ โอ้แย่เลย Show next ปิดก่อนปิดก่อน อะไรวะ ชั้นสามทำไม คุณจะต้อง สร้างชั้นสาม โอ้ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ ขนาดนั้นหรือเปล่า เก้าสิบแปดแล้วมา ซื้อครับซื้อ นี่มีพื้นที่แล้ว สร้างสร้างให้หมดสร้างเสาอ่ะ หลังคา อ่าประตู กระจกตังค์ไม่พอละปุ๊บซื้อ ไปจัดไป อืมนี่ประตูยังไม่มีอะไรเลย ฮึใครเนี่ย มาหาฉันอีกทีตอนอ๋อ เขาบอกว่าให้ให้สร้างชั้นสามก่อนครับ อืม ลิฟต์จะมีทำไมวะมันเพิ่งชั้นแรก รอรอ ชิป เอา security มาก่อนนะ เพื่อ <laughs> ยังไม่มีอะไรของอะไรเลยมี security แล้วอะ <laughs> มีไฟแล้วครับ รอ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  มาเราจะมาสร้าง เช่าพื้นที่ นะครับผมมา เราจะมาเช่าพื้นที่กันนะครับผม โอ้ฝั่งนู้นก็มีแล้วนี่ ฝั่งนู้น โอ้ฝั่งเขานี่มีชั้นสี่แล้วอะโอ้โหร้ายกาจร้ายกาจ จัดไป เอาอะไรดีหรอ นาฬิกา บาร์บอดี้สูช็อป วิดีโอสโตร์ เอาร้านวิดีโอแล้วกัน <coughs> โอ้แพง มีทุน เอาทุนมาก่อน เชลมา ยังไม่มี ตังค์ไม่พอ ตังค์ไม่พอ อืม เช็คพอยต์อ่ะ ที่จริงผมมีเอ่อ มออีกอีกแบบหนึ่งนะครับผมแต่มอนั้นผมทำไว้ครบเลย ก็ไม่รู้มอนั้นมีลูกค้าเข้ามาด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าไออันนี้จะมีลูกค้าเข้าหรือเปล่า น่าจะไม่มีนะ เพราะดูจากไอ้ตรงนู้นอ่ะมันก็ไม่มีลูกค้านะ โอเค สร้าง ไม่พอ <coughs> ไม่พอไม่พอ สี่ร้อยยี่สิบจัดไป โอเค ชิบแน่ร้านเปิดแล้วครับผม ตอกแตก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  <laughs> มีหนังอะไรบ้างเนี่ยหนังตลกหนังผี หนังแอคชั่น เฮ้ย เอาวะ ลูกค้าเป็นเด็ก What? ลูกค้าเป็นเด็ก เฮ้ยเด็กอย่าดูหนังรักดิมันมันสิบแปดบวกนะเว้ย เฮ้ย ลูกค้าเป็นเด็กว่ะ <laughs> โอเคต่อไปสร้างนี้ store ใหม่ เสื้อแบบพื้นๆ streetwear street แบบ เสื้อแบบยังไงดีวะเนี่ยพื้นๆน่ะ ร้านขายมือถือ ชุด ร้านขายชุด เอ่อ supply เหรอ อ๋อ พวก พวกไอ้นี่ปะวะ พวกสมุดดินสอปากกาอะไรเงี้ย ผมเอาร้านมือถือดีกว่า <laughs> ร้านผมต้องแบบ สมัยใหม่ โอ้เพิ่ม เพิ่ม Robux ให้กูเลยแหละ บิวมออ้าว เออ เดี๋ยว เดี๋ยวครั้งต่อไป มันมาเตือนแล้วว่าให้เราทำหลากหลาย <laughs> โอเค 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 นี่ โอ้ มันต้องมีร้านมือถือดิ โอ้โธ่ ไม่มีมันอยู่ไม่ได้ อุ้ย ลูกค้าวาร์ป What the fuck ลูกค้าวาร์ป พาร์ทนี้คงเอาทำชั้นแรกดีกว่า อะไรวะเนี่ย เคส อ้าในมือถือ อ้าวโห ไอโฟน ไอโฟนรุ่นไหนวะเนี่ย โห ไอโฟนอย่างรุ่นอย่างเก่า ชึบ เดี๋ยวจะจะทำจะทำร้านอาหารนะครับ ร้านเสื้อผ้าร้านอาหารจะทำให้ <coughs> เฮ้ย มีผู้ใหญ่มาแล้วเว้ย เชี่ย เมื่อกี้ ไอ้ตอนเปิดร้านแรกแม่งไม่มีแต่เด็ก โอเคมา เดี๋ยวทำครับ ร้านเสื้อผ้าใช่ไหม จัดไป อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ร้านอาหาร เอาร้านเสื้อผ้าก่อนแล้วกัน แหม มัน มัน มันเป็นของคู่กันครับผม ห้างกับร้านเสื้อผ้า อีเด็กมีมือถือ โอ้ ไม่ดีนะเนี่ย โอ้โห แล้ว แล้วคุณผู้ชมคุณดูฝั่งนู้นดิ โอ้โห มันก็ไล่เรียกกับเรานะ <coughs> เค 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 ซื้ออะไรดีวะ ชิบ หมด นี่ ขอบคุณให้บริการนะครับผมนะ เป็นเจ้าของห้าง <laughs> อะไรดีวะ นี่ ซื้อ ซื้อ อุ้ย อะไรเนี่ย ท่านมาคอส มาคอสเพย์อะไรแถวนี้เนี่ย โอ้ นี่ นี่ นี่มาสองร้านแล้วเนี่ย โอ้โห คนเข้าปริม เดี๋ยวร้านที่สามกำลังเปิดแล้วผม จัดไป เอ้ย ซื้อนี่ได้ ไปไป เฮ้ยให้ทิป มีทิปเว้ย มีทิปเว้ย ใจเย็นครับพี่ เดี๋ยวผมค่อย นี่ อะไรเนี่ย บล็อก บล็อกบัสเตอร์ ไม่ใช่บล็อก ไม่ใช่บลัสนะ บล็อกบัสมาสเตอร์ บล็อกมาสเตอร์ อันนี้แหละ overprice phone overprice สมมติมันตั้งชื่อได้โคตร โคตรมงคลเลยเว้ย overprice เนี่ย ดูฟังดูแบบว่าร้านนี้มันขายแพงเวอร์ๆอะ ไอ้เหี้ย เอาละครับผม อ่า มีร้านเสื้อผ้าแล้วครับผม ร้าน beauty โอ้โห ร้านความงาม ได้ได้ได้ เดี๋ยวสี่ร้านปุ๊บเราเราจะซื้อ area นี่ buy area หนึ่งพัน เอาร้านนี้ก่อน ให้ได้มีสี่ร้านก่อน ให้มันดูแบบ balance balance กันหน่อย เดี๋ยวทำชั้นแรก เดี๋ยวก็ ปิด ปิด part นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวทำอีก part หนึ่ง โอเค ได้ตังค์ละ มา ชึบ ร้าน beauty เฮ้ย car store ว่ะ เอาร้าน car store พาด้วย <laughs> ก็มันมีคำว่า general ด้วยอะผมแบบทั่วไปอะแบบร้านช่างอะไรเงี้ย กับร้าน beauty อันนี้อาหารหรือไม่ก็ beauty โอเค ผมเอาร้านรถดีกว่า ร้านรถเราอยู่ชั้นหนึ่งครับผมเวลาแบบจะซื้ออะไรอย่างเงี้ย มัน ถ้าไป ขึ้นอยู่ชั้นสองมันลำบากครับผมนะ เออ เราต้องคิด เราต้องคิดไว้ครับ หมด เราต้องมีร้าน part อะไรรถอยู่ชั้นหนึ่งครับผม จะได้สะดวก ลูกค้าจะได้แบบเดินมาปุ๊บ แล้วก็หยิบปุ๊บ แล้วก็ออกมาเลย ไม่ต้องมาลงบันไดลงลิฟต์ให้มันเสียเวลานะครับผม ของอาจจะหนัก หลังหักก็ได้ โอเค อะไรวะ นี่ นี่ อ่ามาดูร้านอาหารแล้วครับผม มี อะไรเนี่ย พวงมาลัยเหรอพวงมาลัยใหญ่ใหญ่ มันใหญ่ไปปะวะ แล้วนี่อะไรอ่ะโชคเหรอโชคเป็นอะไรอย่างเงี้ย โชคหรือไอ้ดอกสว่านวะไอ้อันเนี้ย โชคหรือดอกสว่าน เฮ้ยเด็กมาดูร้านอะไรรถทำไมวะ มีรถเหรออะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นครับ อ๋ออยากได้ร้านอาหารร้านบิวตี้โอเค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  จัดให้ครับผม มาซื้อ area ก่อนนะครับ ให้มันดูมีอะไรบ้าง นี่ทิปชุบชุบ ชุบ ชุบอ้าวอ๋อเป็นที่ที่พักที่พัก ชุบหมด ตกแต่งตกแต่งหน่อยครับ ไม่งั้นตรงลานกว้างนี้มันจะไม่มีอะไรครับ ให้มันดูมีอะไรบ้าง โอเคพอแค่นี้ก่อน มา ซื้อครับผมซื้อซื้อซื้อ อะไรดีบิวตี้ ผมว่าผมว่าร้านอาหารดีกว่าพี่ ร้านอาหารทะเลแล้วกัน ตังค์ไม่พอชิบหาย นี่ยิ้มแย้มเนี่ยมีร้านอาหารแล้วเป็นไง ต่อไปก็ร้านบิวตี้ใช่ไหมล่ะ ให้มันครบครบ self self food self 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 food auto ชา auto shop auto shop พ่อมึง โอเค checkpoint ก่อนแล้วกันเอาตังค์ ชิปชิป ชิป หมด รอตะแกรง ตะแกรงปิ้งย่าง น่าจะใช่นะ เฮ้ย มันทำชั้นสองแล้วเอ้ยหรือว่าอีกคนหนึ่งวะ ไม่รู้นี่ไม่ได้สังเกตเลยอะ โอเค ซาโอเคมาแล้วครับผม อะไรอะ ได้เหรอ เฮ้ยได้ปลาว่ะเอากดพิมพ์เฉย นี่มีปลาแล้ว น้ำดื่ม <laughs> โอเคได้ปลามาครับผม ปึ๊บ ต่อไป อีก area หนึ่ง นี่เนี่ย fresh cash ไม่มีร้าน beauty รีแป๊บ รีได้ปะโอ้รีแล้วใช้ Robux อีก โอ้ไม่เป็นไร video game store อยากได้นะ video game store อะร้านขายนาฬิกา video game ไว้ก่อนละเอาร้านพิซซ่ามา ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า มีโต๊ะ เอาร้านอาหารมาเยอะๆหน่อย เดี๋ยวคนบ่นว่า โอ้ย อิเล็กทรอนิกส์เยอะชิบหาย ร้านนี้ ได้ได้ได้ร้านอาหารมาสองร้านละมา ถือปลากันอย่างนี้เลยเหรอ เอาโอ้ไปซื้อไอ้นี่เฉย เอาไม่เป็นไร มามา ชึบ อ๋อ ซื้อเซตต่อไปก็ สี่พัน สี่พันหนึ่ง โอเค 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 ถ้าขยายก็ ก็ <coughs> ก็ต้องปิด part ก่อนอะมันยาวไปอะ เพราะว่ามันต้องรอตังค์ด้วย เดี๋ยวผมต้องดูวิดีโอด้วยว่า มันตัดได้ตรงไหนบ้าง พูดไปเยอะขนาดนั้น พิซซ่ามา ยี่ <coughs> เด็ดพิซซ่าไหมน้อง โอเค ตรงนี้ก็โซนทั้งหมดก็หมดแล้ว ต้องขยายครับ ผมเห็นลิฟต์แล้วมัน โอ้ย ซื้อเลยมา ซื้อลิฟต์เลย มัน เรียกได้ โอ้ ได้กี่ชั้นเนี่ย โอ้แปดชั้นเลยเหรอ โอ้ อยู่กันยาวๆครับ ยาวอะ อาจจะมีสิบ part ก็เป็นได้ เพราะว่ามันขยายยาวได้ด้วยไง มา มีอะไรเคลียร์ เคลียร์โซนนี้ให้หมดก่อนนะครับ ถึงจะไปขยายอีกทีหนึ่ง เคลียร์ให้หมดก่อน แผน ขยายยาวหรือเป็นอีกชั้นหนึ่งมา ปึ๊บ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ปึ๊บ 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 หมด อ๋อ เหมือนมันเป็น อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ โซนร้านอาหาร <coughs> โซนร้านอาหารครับผม นี่ว่า เนี่ย ชิป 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 แชป เชฟ แชปปี้ ชิปชิป ชิป โอเคหมด <coughs> นี่ครับผมบันไดเลื่อนสองหมื่นเนี่ย แพงโคตร มาต่อครับ ให้เต็มฟลอร์กัน เยี่ยม เสร็จเรียบร้อยครับโซนอาหารครับผมอ่า ตรงนี้มีให้ตกแต่งนิดนึงครับ ชิปแอบพื้นสวยนะครับผมแน่ <coughs> นี่ดูดิโอ้โห พี่แกล่อไปหกชั้นแล้ว โอ้เนี่ยมีลานจอดรถจริงด้วยอ๋อโอเค นี่คือห้างของผมนะครับผมนะจากการพัฒนาของผมนะ ผมได้ทำธุรกิจห้างแห่งหนึ่งนะครับผมวันนี้เราจะมา รีวิว โซนชั้นแรกก่อนนะครับผมมามาครับผมครับ เออนี่ก็คือโซน เช่าวิดีโอนะครับผมโซนวิดีโอของเรานะครับผมนะชื่อร้านว่า Blox Buster นะครับผมนะเราก็จะมีหนังโปสเตอร์หนังเนี่ยครับผมนะให้เราเลือกนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เออหนังโรแมนต์นะครับหนังความรักนะครับผม แอคชั่นนะครับหนังบู๊แหลกสแลกแขกลั่นนะครับผมนะ comedy ครับตลกหกฮาปกฮานะครับแก๊งสามช่านะครับผม แล้วก็จะเป็นหนังผีฮะ หล่อนะครับผมนะถัดต่อไปตรงข้ามนะโซนนี้ชื่อ Overprice Phone นะครับชื่อนี้บอกเลยว่าสุดยอดนะครับผมเรื่อง ราคานะครับผมนี่มีมือถือ มีกรอบหลากหลายสีด้วยครับผมนะนี่มือถือนะ อาจจะมีอุปกรณ์นู่นนี่นั่นนะครับผมนะแล้วก็มีแคชเชียร์อยู่สองนะครับผมนะ เพื่อให้ทุกคนนั้น เข้ามาซื้อได้อย่างรวดเร็วนะครับผมไม่ต้องต่อคิวนะตอนนี้ไม่เห็นมีลูกค้าเลยครับมีลูกค้าแค่คนเดียว <laughs> เอาแล้วก็มาโซนต่อไปครับเป็นโซนเสื้อผ้าแบบ street นะครับผมแบบเสื้อผ้าทั่วไปแบบทุกคนใส่ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับผมนะ ก็ ดูกันไหมครับผมมีหลายสีหลายสันนะครับผมนะ โอเคครับก็ ชื่อร้านมัน ผมอ่านยังไงทีวะ Surf Surf Food เหรอ Surf Food เออช่างมันนะครับมาถ้าต่อไปครับเป็นโซนร้านอะไหล่รถนะครับผมนะ ก็มีให้เลือกนะครับไม่ว่าจะพวงมาลัยที่โคตรใหญ่ ยางนะครับผม โช้คที่เหมือนดอกสว่าน ถังน้ำมันนะครับผม มีสีแดงกับสีเขียวนะครับผม มีถ้วยรางวัลด้วยนะครับผม แบบว่าคุณแบบว่าไปมีแชมป์แข่งรถอะไรอย่างนี้นะครับผม ชื่อร้านว่า Auto Shop นะครับ มีตัว O ที่เน้นเป็นยางรถนะครับผมนะพาร้านต่อไปนะครับผม ชื่อว่า Fresh Catch จะการจับที่สดใสเหรอครับ นะครับ เป็นร้านอาหารทะเลนะครับผมนะ แต่ที่เห็นเนี่ยมีแต่ปลานะครับผม ไม่มีกุ้งหอยปูเลยครับผมนะ ก็กินในร้านไม่ได้ครับ เป็นแบบสดๆ หรือว่าจะไปย่างก็ได้นะครับผมนะ กลับบ้านไปนะครับผมนะ โอเค โซนต่อไปครับคือร้าน Only Pepperoni นะครับผม เป็นร้านพิซซ่านะครับผมนะ นี่มีเตานี่ กินกินในร้านก็ได้นะครับผม ไปกลับบ้านก็ได้ ห่อกลับบ้านก็ได้นะครับผมนะ ก็มีแค่นี้ครับผมพิซซ่า โซนตรงนี้ครับเป็นโซนร้านอาหารแบบร้านอาหารเลยนะครับผมนะ ก็จะมีถังขยะตรงกลาง มีโต๊ะเก้าอี้ แล้วก็มีตัวม้านั่งนะครับผมไว้ ไว้สำหรับกินแบบว่าพื้นที่เยอะหน่อยนะครับผมนะ ก็จะมีร้าน ร้านอะไรวะ ร้านไก่นะครับผม ไก่ ไก่ต้มนะ ไก่ต้มหรือไก่ย่างเนี่ย น่าจะไก่ย่างแล้วสีน้ำตาลอย่างนี้ อันนี้ร้านห่ออย่างนี้น่าจะร้านพิซซ่านะครับผม นี่เป็นร้าน ร้านน้ำผลไม้นะครับผม หรือน้ำอัดลมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันไม่มีชื่อร้าน อันนี้ก็เป็นร้านทาโก้นะครับผม ร้านทาโก้ โอ้ร้านซูชิ โอ้เงี้ย ร้านเฟรนช์ฟรายแฮมเบอร์เกอร์ ร้านฟาสต์ฟู้ดนะครับผม โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็โซนแรกก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะทำการซื้อบันไดเลื่อนเพื่อจะไปชั้นสองนะครับผม เดี๋ยวซื้อบันไดเลื่อนก่อน มีตังค์เยอะละ โอเค ชิวโอ้ เอาบันไดเลื่อนอยู่นี่เหรอ <coughs> นี่บันไดเลื่อน ว้าว อีกเยอะเลยครับผมนะ โอเค ไว้ในคลิปต่อไปแล้วกัน part ต่อไปในซีรีส์ไม่เลิกงานไม่ยากจนไม่ใช่ Roblox นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย